ตัวนี้ก็จะเป็นเสียง สมาธิเสบียงบุญนะครับ ที่ทาง ช่อง ข่าวต่างๆ ให้ทุกท่าน ที่เป็นอสมหรือทุกคนเลยที่มีเครื่องมือ เครื่องสื่อสารเหล่านี้นะครับ ในการที่จะ ประกอบคุณงามความดี ที่เรียกว่าสมาธิเสบียงบุญนั่นแหละครับ สามารถเข้าไปโหลดได้นะครับ เดี๋ยวผม จะได้นะ เดี๋ยวจะ ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็พิมพ์ได้เลยว่าเสบียงบุญ สมาธิเสบียงบุญนะครับ ก็เสียงจะเป็นอย่างนี้ ใน ช่วงวันเฉลิม พรรษาครบหกรอบในหลวง วชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ รัชกาลที่สิบ คือที่ทำอย่างนี้ไม่ได้โชว์อะไรหรอกครับเพียงแค่ว่า เขาให้เรา ทำตามนโยบายที่ หลายคนหลายท่าน บางครั้ง เรา อยู่ ปิดทองหลังพระมากเกินไปก็ไม่ดี เปิดบ้างก็ดี เปิดบ้างปิดบ้าง หมายความว่าเปิดบ้างปิดบ้างหมายความว่า หลายคน อาจจะ ทำได้ดีอยู่แล้วนะ หลายคนหลายท่านอาจจะปฏิบัติได้ดีอยู่แล้ว แต่เนื่องจากว่า เครื่องสื่อสารท่านไม่ ไม่ทัน ยุคเขา ก็อาจจะ เสียเปรียบนิดหนึ่ง แต่ยุคนี้ ยุคที่ สิ่งที่ เขาอยากให้ปิดแต่ก็เปิดได้ในบางช่วงเวลา ก็ลองทำดูนะครับ เมื่อกี้ ประมาณสิบนาที แต่นี้ลองทำงานดูประมาณสักสิบห้านาที สิบห้านาที ไม่ได้ไปไหน ก็ใช้ระบบเสียงนั่นแหละครับ ขอบคุณนะครับนะ ที่ ทักทายกันมา โดยเฉพาะบ้านนอกสตูดิโอ เหมือนผมก็เหมือนครูบ้านนอกแหละครับผมก็จะทักทายด้วยเมื่อกี้สักครู่ที่ผมไม่ได้ทัก เนื่องจากว่าเตรียมระบบยังไม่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  ไม่เสร็จนะ ก็ต้องสวัสดีตอบกลับแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังไลฟ์สดอยู่ ขอบคุณที่เข้ามานะครับบางครั้งผมก็ ทักทายใน ครูบ้านนอก ดอท คอม เหมือนกัน สไตล์เราเนาะ ครูบ้านนอก เหมือนกัน ข้อมูลอาจจะหาทันแต่บางครั้งแหล่งข้อมูลเราก็หาไม่ทัน ถ้า ไม่ติดตามข่าวคราว เหตุการณ์บ้านเมือง ตามยุคตามสมัยเดี๋ยวนี้ทันสมัยขึ้นเราก็ต้องติดตาม ผมก็ต้อง ขอบคุณนะครับเข้ามาทักทายเป็นการไลฟ์สดอาจจะดูไม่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 อันนี้เท่าไหร่แต่อยู่ในห้องนะ อย่างนี้ใช้ห้องเรียน เป็นที่พักผ่อนละ นั่งทั้งนอน ทั้งเดิน ทั้งดุทั้งด่าทั้งว่าเหมือนกันเลยผมก็ได้ ขอบคุณด้วยกันแล้วกันที่เข้ามา ก็ฝากกับคุณครูที่มีอุดมการณ์คล้ายๆกันกันแล้วกันนะครับ บางคนบางท่านย้ายไปอยู่ ที่ข้อมูลไม่ไม่ไม่ถึง หรืออาจจะถึงก็ได้แต่ไม่เปิดเผย ก็มีเยอะนะครับ แกไม่อยากจะ เดี๋ยว จะฝากลิงก์ให้ท่านดูนะครับว่าที่เรียกว่าสมาธิเสบียงบุญเนี่ยครับ เมื่อกี้ผมใช้คำว่า เสบียงบุญ แล้วก็ใช้ชื่อผมเป็นภาษาอังกฤษไปครับ JIRATHAM HOTHONG ครับ ถ้าลองเข้าไปดูได้เลยครับหลายคนอาจจะโหลดได้แล้ว ก็จะมีระบบเสียงครับ เน็ตจะ เน็ตไม่ช้าแล้วครับแต่ว่าหน้าจอชอบปิดไว้ นี่ เมื่อกี้สิบนาทีผ่านไปทีนี้ผมลองมาทำดูประมาณสิบห้านาทีเป็นการมา แชร์ประสบการณ์ครับ สำหรับผู้ที่สนใจกันแล้วกัน ถ้าท่านใดไม่สนใจก็ไม่เป็นไรครับก็เลื่อนผ่านได้เลย เป็นการ แนะนำเพิ่มเติมนะครับพอดีได้ข้อมูลจากโทรทัศน์แล้วครับดูข่าว นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบเสียงของเขา ระบบเสียงที่เขามอบให้นะครับ ปิดเสียงไปแล้ว นี่ตรงนี้ปิดเสียงเปิดเสียงได้เลย ดีแตะนิดเดียวมาแล้ว เสียงจะขาดขาดหายหายอาจจะเป็นเพราะคลื่นก็ได้ มาแล้วครับ เดี๋ยวยังไงผมจะเข้าไปดูนะครับบ้านนอกสตูดิโอสวัสดีครับน่าจะเป็น คุณครูด้วยกันแล้วกันมั้งครับเคย ครูบ้านนอก ดอท คอม เหมือนกัน เราก็ ชาวชนบทเหมือนกัน <laughs> แต่สายประหยัดนะครับ อยู่ในห้องนะครับ ออกไปกินกาแฟนิดนึงนะ ผมก็ได้แชร์ไปแล้วแอบดูหนังเหมือนกันไลฟ์สด แล้วก็ ทำ YouTube ช่องของผมเหมือนกัน เฟซก็ เมื่อกี้ก็ได้ ฟังบทสวดคาถาชินบัญชรนะครับ บทเพลงสวดมนต์อภิมหามงคลเก้า เพลงสวดมนต์คาถาชินบัญชรของสมเด็จพุทธจารย์ โตพรหมรังสีครับนะ ฟังประจำ เรื่อยๆ ขอบคุณด้วยกันแล้วกันที่เข้ามาทักทาย เกี่ยว บ้านนอกสตูดิโอ แต่ผมปกติผมจะ แนะนำลูกหลานเข้าไปดูอยู่ ครูบ้านนอก ดอท คอม หาข้อมูลบางครั้งก็เข้าไปตรงนั้นเหมือนกันครูบ้านนอก ดอท คอม ปิดสมาธิ ผมตั้งไว้สิบห้านาทีเมื่อกี้ผมตั้งไว้สิบนาทีแล้วทีนี้ลองมาสมาธิเหมือนกัน สมาธิเบียกบุญอีกแบบรูปแบบหนึ่งไม่ใช่นั่ง ทำงานตั้งใจทำงานเพื่อที่จะนำข้อมูล เหล่านี้มากระจายเผยแผ่ให้ทุกท่านได้เห็นว่ายังมีระบบตัวนี้อยู่เป็นการ น้อมถวายเป็นพระราชกุศล ก็ได้ก็ได้นะครับเพราะว่า ใน ข่าวบอกไว้อยู่ว่าถ้าใครจะเข้าเนี่ยก็เดี๋ยวผมจะ เอาลิงก์ เสร็จจากตรงนี้ผมจะเอาไว้ทางใต้ก็แล้วกัน ครบสิบห้านาทีก่อนนะครับ พอดีผมใช้สองระบบครับตอนนี้ก็ มีการใช้เวลา ไม่ว่าจะเป็น Dekwat Dekwat Channel ไม่ว่าจะเป็นสายบุญ Channel ก็ตาม นะฮะ ก็กำลัง ทำอยู่ นะ ก็ทำไปเรื่อยๆแหละครับ เพราะว่า ตอนผมทำก็ยังติดอันนี้อยู่ ใจร้อนอยากรู้พอความอยากรู้เราก็ใจร้อนก็ทำให้เราพลาดได้เหมือนกัน ครูบาอาจารย์เตือนแล้ว ว่าอย่าเพิ่งเปิด ทำ รายได้ ก็อยากรู้ก็เลยพลาดไปนิดหนึ่ง มาแก้ไขเพิ่มเติม ใหม่นะครับ ท่าน ที่ ชอบงานในเรื่องเหล่านี้ โดยเฉพาะ เป็นยูทูบเบอร์ อย่างหนึ่งที่ทุกท่านอยากจะฝากทุกท่านไว้ไม่ฝากก็ได้อยากแนะนำก็แล้วกัน พอฝากไปก็ บางคนไม่ต้องฝากไม่อยากรับฝากก็มี นะ ก็อยู่ที่ผู้ที่สนใจกันแล้วกันนะครับหรือคนที่รู้แล้วก็ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้ดีกว่าผมก็ คอมเมนต์แนะนำกันด้วย เท่าที่เข้าใจนะครับ อันนี้เอาเอาเฉพาะที่เราเข้าใจส่วนส่วนส่วนตัวนะ เพื่อมา มาเป็น รูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งนะ ซึ่งหลายท่านคนที่มีข้อมูล เร็วหรือสนใจเข้าไปดูนี่ก็จะเห็นเลย ข้อมูลนี้โหลดมาจากไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะฝากลิงก์ไว้ใต้ไลฟ์สดนี้แหละ เพราะว่าผมเคยทำไลฟ์สดไว้ เยอะอยู่บางคนว่าเอ๊ะทำอะไร ก็กำลังทดลองแรกๆก็ทดลองครับพูดไปเรื่อยเปื่อย พอจับจุดได้เราก็เออข้อมูลใหม่ๆควรนำเสนอ กับ สาธารณชนก็ควรนำเสนอเพื่อเป็นประโยชน์ นะ คิดว่าอย่างนั้นนะ แต่ถ้าท่านใด มองตรงนี้หรือ ยังไงก็ตามก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยครับเปิดโอกาสให้เลื่อนผ่านได้เลย เป็นข้อมูล ที่ทาง หน่วยงานบางหน่วยงานเขาอยากให้เราทำตาม แล้วก็ไม่ไม่ไม่ ไม่ ขัดกับนโยบายหรือ คำแนะนำที่เขาบอกไว้นะครับ แต่ทำตามนั่นแหละครับ ทำตามบ้างไม่ทำตามบ้างก็มีครับ จะ สามารถที่จะทำตามได้ก็ดี จะเกิดประโยชน์แก่เรา ไม่ทำตามก็แล้วแต่ท่านนะครับ มันก็เกิดประโยชน์นะครับเกิดประโยชน์กับตัวเราด้วยนะครับ หมายความว่าสิ่งที่เขาบอกเราทำตามเออก็ จะได้ ความรู้สึกที่ เป็นจริงปรากฏใน ในข้างในใจเรานั่นแหละครับโดยเฉพาะสมาธิเสบียงบุญเนี่ยก็เกิดประโยชน์นะครับไม่ใช่ว่าไม่เกิดประโยชน์ สิ่งที่เขาแนะนำนั้นก็คือประโยชน์ที่เกิดขึ้นที่เขาทำมาแล้วเราก็นำมาแนะนำให้เราทำตาม หมายความว่า มีคนเขาทำได้แล้วเขาก็มาแนะนำให้เราทำตามเราก็ลองพิจารณาดูว่าเออทำได้จริงหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะ ประมาณนี้นะครับพอทำตามเออมันก็เกิดอย่างที่นั้น หรือไม่เราอาจเคยทำเนี่ยเห็นไหมผมตั้งไว้สิบห้านาทีก็ หมดเวลาแล้วเดี๋ยวผมจะฝากลิงก์ไว้นะครับเขาก็ปลุกเลยนะ พอตั้งเวลาสิบห้านาทีเขาก็ปลุกให้เรานะครับเพราะว่าได้เวลาแล้ว ครับเดี๋ยวจะฝากลิงก์ไว้ประมาณสิบห้านาทีนะครับขอบคุณมากนะครับโดยเฉพาะบ้านนอกสตูดิโอสวัสดีครับนะทักมา ก็ลองไปทำดูนะครับ บางครั้งบางสิ่งบางอย่างก็ต้องประมวลด้วยตัวเราเองครับเดี๋ยวผมจะไปฝากลิงก์ไว้ให้ ขอบคุณครับ อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปฝากลิงก์ไว้ ใต้ลิงก์นี้แหละครับ ลิงก์ไลฟ์สดของ Dekwat Dekwat Channel เนี่ยแหละครับ